สวัสดีครับ กินเที่ยวนายโตวันนี้นะครับ ผมจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่นางเลิ้งนะครับอ่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับ อ่าที่ เขาพูดถึงกันมากนะครับ ในเพจคนรักก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองชิมดูนะครับ ว่ามันจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับ ไปกันเลยครับ
พี่เยมเขียนนี่คือคล้ายกับจะให้โน้มน้าวให้ลูกหนี้มาจ่าย
ขณะนี้เป็นเวลา เที่ยงนิดๆนะครับ ก็ มีคนมายืนรอคิวครับ บางคนก็ซื้อกลับบ้านแล้วก็ รอหาโต๊ะนั่งนะครับ ช่วงนี้คนก็จะเยอะหน่อยครับ เพราะเป็นช่วงพักเที่ยงนะครับ
สิบสอง เมื่อกี้สั่งเกาเหลากับข้าวหรือเปล่าอ๋อยังยังยังที่ซื้อเกาเหลา ไม่เอาผักเลยวันนี้ วันนี้ไม่เอาผักเลย ไม่เอาไม่เอาผักเลยนะ
สำหรับราคาก็ไม่แพงครับ ห้าสิบหกสิบ เกาเหลาก็ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ ก็ถือว่าไม่แพงครับ เมื่อเทียบกับ คุณภาพนะครับ ของผมก็ตอนนี้ก็ได้ละ นะฮะ เนื้อชิ้นใหญ่มากครับ เห็นไหมครับ โอ้อันนี้คือตับนะครับ โอ้ชิ้นใหญ่มากเลยครับ แบบนี้ต้องมีเบิ้ลครับ ตอนนี้ก็ขอกินก่อนแล้วกันครับ ไม่ไหวแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันครับ สองชามกำลังดีครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ รอติดตามนะครับ